แรกกลุ่มสองก็ได้นะเพราะว่าวันหยุด ยกมือ25ท่านนะ จ้ามายม
กราบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ช่วงนี้หนูเรียนวิชาภาคบังคับอยู่ ก็ได้ใช้ ทุก ทุกอย่างที่ หนูเรียนจากพระพุทธเจ้า และ ครูบาอาจารย์ในห้องค่ะทุกกระบวนท่าเลย รู้สึกขอบคุณ และก็รู้สึกว่าไอ้วิชาภาคบังคับเนี่ยมันช่วยแบบ ล้างจิตล้างใจเราให้มันก็สะอาดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
นะ ถ้าใครฝึกเจริญสติแล้วไม่เจอความทุกข์เนี่ยบางทีมันมองไม่เห็นว่าของจริงในตัวเรามันเป็นยังไงนะถ้าเจอของจริงแล้วก็รับรู้ว่า เรากำลังฝึกจริงนั่นแหละไม่มีอะไรประเสริฐเท่า
กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มากเจ้าค่ะ